สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็มีข่าวสารซึ่งเป็นข่าวดีที่หลายๆคนน่าจะรอคอยอยู่เกี่ยวกับเรื่องของเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทเฟสสองนะคะ ตอนนี้ทางท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ก็ได้มีการแย้มข่าวดีออกมาว่าเตรียมกดเงินสดได้เลยสำหรับเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทเฟสสองหลังจากที่มีข่าวออกมาเรื่อยๆนะคะบางคนก็อาจจะได้รับข่าวว่า ห้าพัน บาทรับเป็นเงินสดอีก ห้าพัน บาทจะเป็นเงินดิจิตอลนะคะหรือบางกระแสข่าวก็บอกว่า หนึ่งหมื่น บาทนั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะได้เป็นเงินสดแต่จะได้รับเป็นเงินดิจิตอลเท่านั้นนะคะแต่สำหรับวันนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนายจุลพันธ์ก็ออกมาแย้มข่าวดีว่าน่าจะได้เป็นเงินสดนะคะส่วนคนที่มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินในโครงการดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทในช่วงนี้ก็ได้แก่กลุ่มเปราะบางนะคะเป็นกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรวมถึงกลุ่มผู้พิการที่หลายๆคนนะคะก็ได้รับเงินกันไปแล้วแต่ทีนี้ก็ยังมีอยู่อีกหลายคนมากๆนะคะที่ยังไม่ได้รับเงินเราจะต้องทำอย่างไรถึงจะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทเป็นเงินสดตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็มาดูข่าวดีกันก่อนเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการที่นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ได้ออกมาประกาศแย้มข่าวดีเกี่ยวกับดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทเฟสสองว่าเตรียมกดเงินสดกันได้เลยซึ่งก็สร้างความยินดีให้กับพี่น้องประชาชนหลายคนหลังจากที่ทางรัฐบาลได้ทำการ kick off โอนเงินดิจิตอลวอลเล็ตจำนวน หนึ่งหมื่น บาทให้กับพี่น้องประชาชนที่เข้าเกณฑ์กลุ่มเปราะบางโดยเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กันยายนจนถึง สามสิบ กันยายนแต่ว่าวันที่ ยี่สิบแปด กับ ยี่สิบเก้า ซึ่งเป็นวันเสาร์และอาทิตย์นั้นจะไม่มีการโอนเงินนะคะและสำหรับกลุ่มแรกที่ได้รับเงินกันไปแล้วในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนก็คือกลุ่มผู้พิการและกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เลขบัตรประจำตัวประชาชนลงท้ายด้วยเลขศูนย์ตรงนี้เนี่ยมีอยู่จำนวน สามจุดหนึ่งเจ็ด ล้านคนด้วยกันนะคะแล้วก็เมื่อวานนี้ก็มีการโอนเงินเข้าให้อีกสำหรับกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแต่อย่างไรก็ตามนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ได้มีการออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับการดำเนินโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทในเฟสสองว่าน่าจะไม่ทันภายในปีนี้นะคะก็คือเป็นกลุ่มที่ลงทะเบียนแอปทางรัฐนั่นเองนั่นก็หมายความว่าเป็นกลุ่มที่ไม่ใช่กลุ่มเปราะบางเนื่องจากว่าติดปัญหาในเรื่องของระบบส่วนจะทันไตรมาสแรกของปี สองห้าหกแปด หรือไม่นั้นทางท่านจุลพันธ์ก็ไม่อยากให้ใช้เวลามาเป็นตัวเร่งรัดแต่ว่าก็จะรีบให้เร็วที่สุดตามความต้องการของพี่น้องประชาชนนะคะแต่ว่าเบื้องต้น จากการตรวจสอบข้อมูลของผู้ที่ลงทะเบียนร่วมโครงการ ดิจิทัล Wallet ผ่านแอปทางรัฐนะคะ ก็พบว่ามีกลุ่มเปราะบางก็คือได้แก่กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็ผู้พิการซ้ำซ้อนกับผู้ที่ลงทะเบียนมาแล้วนะคะ อันนี้มีซ้ำกันอยู่ถึงประมาณสิบล้านคนด้วยกัน ตอนนี้เดี๋ยวเขาก็คงจะต้องไปเตรียมคัดออกนะคะ แล้วก็ยังมีกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนอีกนะคะ แล้วเขาก็คงจะไปดูว่ามีจำนวนเท่าไหร่ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะเร่งรัดให้เร็วที่สุด สำหรับคนที่ไม่ได้รับเงินโอนนะคะ หมายความว่ามีสิทธิ์นะ แต่ว่าเงินโอนเข้าบัญชีไม่สำเร็จตรงนี้เนี่ย ทางท่านจุลพันธ์ก็มีการออกมาระบุนะคะ ว่าสำหรับการแจกเงินเนี่ยก็ มีหลายๆคนที่เงินยังไม่เข้าสำหรับกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตรงนี้เนี่ยจะต้องเปิดบัญชีธนาคารแล้วก็ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน แต่ว่าบางคนเนี่ยยังตกหล่นนะคะ ก็ต้องเร่งให้ดำเนินการผ่านธนาคารหรือตู้ เอ ที เอ็ม ส่วนสำหรับกลุ่มผู้พิการตอนนี้มีอยู่ เก้าหมื่น คนที่สถานะไม่สมบูรณ์ ต้องแก้ไขข้อมูลเช่นบัตรหมดอายุ บัตรผิดพลาด หรือว่ายังไม่ได้เชื่อมช่องทางการรับเงิน หนึ่งหมื่น บาท ตรงนี้ขอให้รีบประสานกับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เพื่อแก้ไขสถานะรักษาสิทธิ์ในการรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองนะคะ แต่สำหรับคนที่มีสิทธิ์แล้วยังไม่ได้รับการโอนเงินในรอบนี้นะคะ ไม่ต้องกังวลเพราะว่าทางรัฐเขาจะโอนเงินซ้ำให้อีก สาม ครั้ง ก็คือวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ยี่สิบสอง พฤศจิกายน แล้วก็ ยี่สิบสอง ธันวาคม ซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นวันสุดท้ายนะ หากผู้พิการหรือว่ากลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ดำเนินการให้เรียบร้อย ก็ถือว่าเราสละสิทธิ์ไม่รับเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทตรงนี้นั่นเองนะคะ และสำหรับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจน บางคนเนี่ยเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์แล้วเกิดปัญหาว่าข้อมูลไม่ตรง เพราะว่าการตรวจสอบสิทธิ์พบว่าประชาชนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแต่ระบบแจ้งว่าอยู่ในกลุ่มคนพิการ หรือเป็นบัตรคนพิการหมดอายุให้ไปต่ออายุตรงนี้ถือว่าข้อมูลไม่ตรง ประชาชนก็สามารถไปแจ้งปัญหาที่ว่าการอำเภอตามภูมิลำเนาของตัวเองได้เลยนะคะ ส่วนอีกปัญหาหนึ่งที่พบนั่นก็คือประชาชนเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์แล้วพบว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหมดอายุต้องไปต่ออายุก่อนถึงจะได้รับสิทธิ์ตรงนี้เนื่องจากว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีอายุสองปีหากหมดอายุนะคะ ก็จะต้องต่ออายุให้อีกทุกสองปี ซึ่งจะมีการสำรวจส่วนใครที่มีบัตรอยู่แล้วในปัจจุบันแต่ระบบแจ้งว่าหมดอายุให้รีบไปดำเนินการติดต่อที่ที่ว่าการอำเภอ ส่วนประชาชนคนไหนนะคะ ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในหลายปีที่ผ่านมา แล้วมาตรวจสอบสิทธิ์ระบบขึ้นว่าหมดอายุและไม่ได้รับเงินจากรัฐก็หมายความว่าไม่ได้อยู่ในหลักเกณฑ์ที่จะได้รับสิทธิ์ตั้งแต่รอบแรกนั่นเองนะคะ อย่างเช่นบางคนเคยได้รับสิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แต่เมื่อเขาให้ลงทะเบียนใหม่แล้วไม่ได้รับสิทธิ์คนกลุ่มนี้จะไม่ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาท แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้เงินนะคะ ก็สามารถไปลงทะเบียนทางแอปทางรัฐ หรือว่าจะเป็นกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน ซึ่งเขาจะเปิดให้ลงทะเบียนในช่วงตุลาคมนี้ค่ะ ส่วนคนที่ลงทะเบียนด้วยแอปทางรัฐแล้วนะคะ ก็คาดว่าน่าจะตรวจสอบสิทธิ์ว่าเราผ่านหรือไม่ผ่านได้รับเงินในช่วงเดือนตุลาคม แต่จะเป็นวันไหนทางเราข่าวใส่ขวดและน้อยก็จะติดตามนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบที่นี่ค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ